สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน WE ROAST คาเฟ่นะคะ คาเฟ่เปิดใหม่ในย่านเมืองทองธานี อยู่โครงการสุโขทัยอเวนิว 99 ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราไปชิมกาแฟกันดีกว่าค่ะ ว่าจะมีเมนู signature ไหนแนะนำบ้าง เดี๋ยวตามกันเข้ามาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะกันเข้ามาอยู่ในร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยในร้านนะคะจะมีแบ่งโซนต่างๆ มากมาย เดี๋ยวตามกันเข้ามาเลยค่ะ โซนแรกนะคะก็จะเป็นโซน Speed Bar เนาะนี่จะมีเครื่องนะคะ เครื่องชงวิกตอเรียนะคะ ตัวนี้นะคะ3หัวชงเลยนะคะ แล้วก็เครื่องบดมากมายเลยค่ะ ก็ในเซ็ตนะคะก็จะมีตัวพักเพจด้วยตัว tamp auto เนาะตัวนี้ก็ค่อนข้างใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ โอเค ตัวเครื่องชงตัวนี้นะคะ จะเป็น Victoria Maverick นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เข้าใหม่ล่าสุดนะคะ ของแบรนด์ Victoria เลยนะคะ ตัวนี้จัดเป็นเซ็ต3หัวชงเลยค่ะ ฟังก์ชันพิเศษนะคะ ก็จะมีการทำทั้งเอสเปรสโซ่นะคะ แล้วก็กาแฟตัวกาแฟ Pure Brew นะคะ ซึ่งเป็น signature ของรุ่นนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาสั่งเมนูกันนะคะ มีหลากหลายมากเลยเนาะ ก็จะมีพวกเมนู signature นะคะ ที่เป็นตัววาไรตี้ต่างๆนะคะ มอคค่าครีมอัลมอนด์ peach snow เอสเปรสโซ่นะคะ รวมถึงเมนูที่เป็นเมนูกาแฟก็จะมีเมนูกาแฟที่สามารถ add on นะคะ เป็นพวกเมล็ดกาแฟ special ได้นี่นะคะ ลูกค้าก็เลือกได้เลยนะคะ single origin หรือจะเป็นตัว WeRoast Blend นะคะค่ะ แล้วก็ในส่วนของ non coffee นะคะ ก็จะมีไม่ว่าจะเป็นโกโก้นะคะ ชาเขียวชาไทยนะคะ แล้วก็พวก sparkling ต่างๆ ก็มีนะคะ รวมถึงตัวสมูทตี้ด้วยก็ให้ลูกค้าเลือกได้เลยนะคะโอเคเดี๋ยวพี่สั่งเอาเป็นตัวลาเต้เย็นนะคะ
คาเฟ่ลาเต้นะคะ สนใจเป็นเมล็ดตัวไหนดีคะ
ใช่ค่ะ
ด้านบนนี้จะเป็น slow bar ค่ะ ส่วนด้านล่างของเราจะมีเมล็ดหลายตัวอยู่
อ๋อ
ถ้าเป็นโปรไฟล์เพื่อทำเอสเปรสโซ่นะคะ
ค่ะ
จะมีเป็นตามที่อยู่ตรงนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ โอเค งั้นพี่เอาเป็นตัวบราซิลละกันค่ะ เป็นตัวลาเต้นะคะ
ค่ะเป็นบราซิลนะคะ
ใช่ค่ะ
ลาเต้เย็นหรือร้อนคะ
ลาเต้เย็นค่ะ
ลาเต้เย็นนะคะ
ที่นี่ไม่หวานอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ไม่หวานอยู่แล้วค่ะ
โอเคค่ะ นี่เลยกับโซน slow bar นะคะ เราก็จะมีตัวไซฟอนนะคะ ให้ลูกค้าได้ชิม taste กันนะคะ แล้วก็เมนูกาแฟ drip ต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกับอาจารย์แบงค์นะคะ เป็นอาจารย์ Specialty Coffee นะคะของ Lion ของเรา นี่เดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมอาจารย์แบงค์นะครับ โอเคก็วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่นี่เนาะตัวนี้เป็นแบรนด์คาเฟ่แบรนด์ใหม่ของบริษัทในเครือของเรานะครับชื่อแบรนด์ว่า WE ROAST นะครับซึ่งเราก็เข้ามาทำหน้าที่ observe ไปหลายอย่างในเรื่องของการดูความเรียบร้อยนะครับรวมถึงในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็มีการ training แล้วก็ให้ความรู้กับลูกค้าด้วยครับ
งั้นเดี๋ยววันนี้รบกวนพี่แบงค์ทำเมนู signature ของร้านให้กันลองชิม
ได้ครับก็ตัวร้านเราเนี่ยครับจะมีหลากหลายเมนูค่อนข้างเยอะนะครับทั้ง signature ที่เป็นเรื่องของตัว speed bar นะครับเป็นทั้งตัวกาแฟแล้วก็ทั้ง non coffee ต่างๆนะครับแต่ก็จะมีโซนนี้ที่เป็นโซนเป็นตัวบาร์ drip บาร์กาแฟนะครับหรือที่เขาชอบเรียกว่าโซนพวก slow bar นะครับ
และนี่การเห็นมีเมล็ดกาแฟในโถนี้ในโหลนี้คืออะไร
ครับตัวนี้ก็จะเป็นกาแฟที่ระดับการคั่วอ่อนนะครับซึ่งเราจะเอาไว้ทำเป็นพวกกาแฟ drip นะครับซึ่งก็จะมีทั้งตัวของเยเมนนะครับแล้วก็เมล็ดกาแฟจากแม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นอินโดนีเซียนะครับมีตอนนี้เรามีทั้งหมด3ตัว single origin ด้วยกันแต่จริงๆเรามีค่อนข้างเยอะแต่เราก็จะทยอยเอาเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
นะคะวันนี้กันอยากลองชิมเป็นตัวแม่ฮ่องสอน
ตัวนี้เป็นกาแฟไทยเนาะแม่ฮ่องสอนได้ครับเดี๋ยว drip ให้ชิมครับ
ได้
โอเคตัวแม่ฮ่องสอนเนี่ยที่เราจะ drip กันวันนี้เป็นกาแฟไทยนะครับซึ่งการกินกาแฟ drip เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เปิดประสบการณ์ใหม่ๆกับผู้ชิมแล้วก็ผู้ drip ด้วยนะครับผู้ขายด้วยเพราะว่าในเรื่องต่างๆเนี่ยมันจะต้องมีการเรียนรู้เลยตั้งแต่ต้นน้ำเลยเช่นกาแฟตัวเนี้ยเนี่ยของเราจะมีนามบัตรอยู่ตรงนี้เนาะ
นี่
นะครับเขาจะบอกเลยว่ากาแฟตัวเนี้ยเป็นสายพันธุ์อะไรนะครับและตรงวาไรตี้นะครับนะตัวนี้เป็นคาติมอร์นะครับผ่านการ process นะครับมาแบบ wash process นะครับมีพื้นที่การปลูกด้วยนะครับว่าสูงเท่าไหร่นะครับเนาะ เดี๋ยวเราลองมา drip ดูนะครับ
งั้นเดี๋ยวเรามา test กันดีกว่าค่ะว่าจะหวานฉ่ำตามที่อาจารย์บอกกันไหม
นี่นะครับ
ขั้นตอนมีอะไรบ้างคะอาจารย์
ขั้นตอนอันดับแรกนะครับเราก็จะต้องจัดตวงเมล็ดกาแฟนะครับเนาะนะครับทีนี้อาจารย์จะใช้กาแฟทั้งหมด20 กรัมนะครับ หลังจากนั้นเราจะนำจากเมล็ดกาแฟไปบดนะครับการบดกาแฟก็จะบดค่อนข้างหยาบนะครับนะจะไม่เหมือนกับเอสเปรสโซ่จะบดค่อนข้างหยาบเลยนะครับ ทีนี้อุปกรณ์ในการ drip เนี่ยเวลาเราจะ drip เนี่ยที่เราต้องมีอะไรบ้างหนึ่งเนาะขาดไม่ได้อยู่แล้วนะครับเวลาเราต้องการบดเมล็ดกาแฟจากเมล็ดกลมๆนะครับให้เป็นผงก็ต้องเป็นในเรื่องของเครื่องบดนะครับวันนี้เราจะใช้เครื่องบด Master ZM นะครับตัวนี้เป็นรับหน้าที่ในการบดนะครับ2นะครับลำดับต่อมานะครับเราต้องมีตัว dripper ตัวนี้นะครับตัวนี้เอาไว้ทำอะไรเราจะเอาไว้รองพวกกระดาษกรองตัวนี้นะครับ ใส่กาแฟอยู่ด้านบนนะครับใช้คู่กันนะครับ นะครับแล้วก็ทางร้านเราเนี่ยใช้ dripper ที่เป็นของคุณเทสึทัศยะนะครับทั้งหมดเลยนะครับเพื่อเพิ่มความหวานของรสชาติกาแฟนะครับเนาะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับเอาไว้รองกันแบบนี้น้ำกาแฟก็จะไหลลงสู่ด้านล่างนะครับสเกลตาชั่งนะครับ นะสเกลตาชั่งนะครับเราก็จะต้องใช้สเกลที่มีทั้งตัวจับระยะเวลาและก็ปริมาณกรัมนะครับให้สอดคล้องกันนะครับอุปกรณ์ทั้งหมดนี้เราใช้จากแบรนด์ Hario ทั้งหมดนะครับ อันดับแรกนะครับเมล็ดกาแฟ นะครับเราจะนำเข้าเครื่องบดเนาะอาจารย์จะเลือกเบอร์บดที่เหมาะสมสำหรับเมล็ดกาแฟก่อนนะครับอันดับแรก แล้วก็บดได้เลย เสร็จแล้วนะครับลองดมดู นะครับ
นี่นะคะได้มาแล้วนะคะกับตัวผงกาแฟนะคะที่บดมาจากที่ดูเนาะก็มันก็จะมีความหยาบหน่อยเนาะอาจารย์แนะนำเพราะว่ามันจะเป็นสำหรับตัวเมนูกาแฟดริปนะคะ
ใช่
อืมกลิ่นหอมมากนะคะอาจารย์
ครับ
มันจะได้กลิ่นความแบบหวานหวานหน่อยเนาะ
มันจะหวานแบบหวานแบบหวานแบ่บหวานส้มตัวนี้ตาม
ใช อืม
character เขาเลยนะครับ
ใช่แต่ก็คือเป็นส้ม
ตัวนี้ค่อนข้างหวาน ใช่ มันจะออกแบบเปลือกส้มนิดๆใช่ออกส้มๆอ่ะ
อ่า ให้อาจารย์ดิได้เลย
โอเคครับ
กันเคยได้ยินมาระหว่างที่บดออกมาเราดมกลิ่นแล้ว
ครับ
ส่วนที่เป็นน้ำพอดริปออกมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะกลิ่นมันจะชัดขึ้นใช่ไหมคะเวลา
กลิ่นมันจะมีทั้งชัดขึ้นแล้วก็ drop ลงอยู่ที่ตัวกาแฟในแต่ละตัวนะครับอย่างเช่นเวลาเราดมผงเนี่ยเราจะเรียกว่าดม fragrance นะครับมันก็จะมีกลิ่นพวก enzymatic ของตัวกาแฟค่อนข้างชัดเนาะนะครับทีนี้เราก็จะออกมาพอมัน drip แล้วเนี่ยนะครับพอกาแฟโดนน้ำร้อนเนี่ยสารต่างๆก็จะคายออกมามันก็จะมีกลิ่นที่เพิ่มมากขึ้นหรือกลิ่นที่ลดน้อยลงไปอีกแล้วแต่ตัวกาแฟด้วยเหมือนกันนะครับ
อันนี้เดี๋ยวขอแวะขายของนิดนึงค่ะกับเมื่อกี้นะคะเครื่องบด ZM Master ZM ตัวนี้นะคะที่อาจารย์ใช้ในการบดนะคะตัวนี้จะเป็น single นะคะลูกค้าสามารถนำไปบดทั้งเอสเปรสโซ่นะคะแล้วก็กาแฟดริปได้เลยนะคะก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ไลออนเหมือนเดิมค่ะอ่ะไป <laughs> ที่อาจารย์ต่อ
เรื่องการ drip นะครับแต่ละบาริสต้าก็จะมีเทคนิคที่แตกต่างกันออกไปนะครับไม่ผิดไม่ถูกเนาะนะครับ ผมจะเขย่าผงกาแฟให้ มันกระจายกระจายหน่อย ผมขอตกแต่งนิดนึงนะครับ นี่ผมต้องการให้ตัว กาแฟเวลาสัมผัสน้ำร้อนช่วงแรกนะครับมาสัมผัสได้ทั่วถึงนะครับโดยการทำเป็นหลุมตรงกลางไว้แล้วก็เวลา drip ลงไปเนี่ยน้ำร้อนจะกระจายสู่ช่วงแรกได้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับอันดับแรกจับเวลานะครับแล้วก็ดำเนินการเทน้ำร้อนลงไปได้เลย นะสังเกตน้ำก็จะค่อยๆซึมไหลผ่านลงมานะครับ pattern มันไม่มีการ drip ที่ค่อนข้างตายตัวนะมันไม่มีตายตัวนะครับมันจะสามารถ adjust ปรับเปลี่ยนได้ไปตลอดเวลานะครับ นะครับวิธีการนะครับเราก็วนๆแล้วก็ให้ลูกค้าดมก่อนนะครับ smell ก่อนว่ารสชาติดีไหม
โอเคการได้มาแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ กาแฟดริปที่อาจารย์แบงค์นะคะดริปให้ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะ นะคะ อันดับแรกต้องดมกลิ่นก่อนใช่ไหมคะอาจารย์
ดมนะครับ
กลิ่นแรกที่ได้จะมีความส้มๆ
นะฮะ
ตาม taste note เลย แล้วก็จะมีความหวานหวาน
กลิ่นมันหวานเนาะ
ใช่กลิ่นมันหวานโอเคเราชิมกันค่ะ ฉ่ำจริงค่ะอาจารย์
เนาะมันจะค่อนข้างแบบจุ้ยนะครับแล้วก็เวลาดื่มเนี่ยทุกอุณหภูมิของรสชาติกาแฟเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะนะครับมันจะหวานขึ้นเรื่อยๆตามอุณหภูมิที่มัน drop ลงมาเรื่อยๆนะครับความสนุกก็คือรสชาติมันจะค่อนข้างหลากหลาย
หวานจริง
นะครับมีมิติ นะครับ
หวานจริงค่ะ ลูกค้านะคะท่านใดนะคะที่มา WE ROAST นี่นะกันแนะนำนะคะ ตัวแม่ฮ่องสอนตัวนี้เลย วันนี้นะคะเรา drip กันกับตัวแม่ฮ่องสอนตัวนี้นะ มีความแบบความหวานความ sweet ความส้มนะคะ กินง่ายสบายแบบสบายปากมากเวลากลืนอย่างเงี้ยค่ะ หรือถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจเป็นเมล็ดอื่นๆนะคะ ก็สามารถนี่เลยเขามีทั้งหมด3ตัวนะคะ แล้วก็ 3 ตัวนี้นะคะไม่ได้อยู่ประจำเนาะอาจารย์เนาะเดี๋ยวเราก็จะมีการแบบวนไปเรื่อยๆใช่ไหมคะอาจารย์ก็จะมีตัวเมล็ดกาแฟใหม่ๆเนาะเข้ามานะคะ
ใช่ครับ ใช่
ลูกค้าท่านใดเนาะที่สนใจนะคะ ก็สามารถแวะมานั่งดริปกาแฟมานั่งชิลจิบกาแฟที่ WE ROAST Cafe ได้ค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะกันก็พามารีวิวคาเฟ่ WE ROAST คาเฟ่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ Specialty Coffee นะคะ สามารถมาที่นี่ได้เลยค่ะ แล้วก็ลูกค้านะคะที่สนใจเครื่องชง เครื่องบดและอุปกรณ์ฮาริเออร์นะคะ สามารถติดต่อได้ที่ Lion3star เลยค่ะสำหรับครั้งหน้านะคะกันจะพาไปรีวิวคาเฟ่ไหนสามารถติดตามได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ